สวัสดีครับวันนี้เรามาติดตามสถานการณ์น้ำท่วมตรงถนนมิตรภาพนะครับจะมารายงานสถานการณ์ช่วงสายวันที่ 11 ตุลาคม 2566 นะครับ เวลาประมาณเกือบ 4 โมงเช้า เช้าวันนี้เป็นยังไงนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้น้ำท่วมอย่างสาหัสในจุดนี้นะครับ เราจะมารายงานสถานการณ์ว่าช่วงเช้าวันนี้มันจะเคลื่อนตัวไปได้ไหมเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ อันนี้เรามาจาก 304 นะครับ มาบรรจบกับถนนมิตรภาพเลี้ยวซ้ายไปหน้าตลาดเซฟวันผ่านตลาดเทิดไทย เราจะไปดูกันว่า สถานการณ์เป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้แห้งสนิทนะครับ ณ ตอนนี้ 4 โมงเช้านะครับ รถมาจาก ขอนแก่นมาจากมิตรภาพ เข้าบายพาสมาตรงนี้ โล่งนะครับ ปลอดโปร่งโล่งสบายครับได้สะดวก แต่ว่าสถานการณ์ข้างหน้าเป็นอย่างไรรอดูนะครับ รอดู นะครับ อันนี้เป็นหน้าตลาดเซฟวันนะครับ หน้าตลาดเซฟวันมีน้ำขังนิดหน่อย มีน้ำขังนิดหน่อยนะครับ แต่ว่ายังเคลื่อนตัวได้ดีนะครับ เคลื่อนตัวได้ดี มีน้ำขังตรงทางโค้งนะครับ ตรงหน้าตลาดจริงๆแล้วแห้งสนิทแล้วนะครับ ตอนนี้เคลื่อนตัวได้เกือบปกตินะครับ เคลื่อนตัวได้เกือบปกติ ตลาดเซฟวันแห้งสนิทครับ มีน้ำขังบริเวณตรงโค้งนิดเดียว เดี๋ยวเราลองไปลุ้นดูหน้าตลาดเทิดไทยนะครับ ตรงที่จุดที่เรียกว่าหนักที่สุด เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะครับ ดูไปเรื่อยๆ ตอนนี้หน้าตลาดเซฟวันแห้งสนิทนะครับ ตอนเช้าวันที่ 4 ขออภัยครับ เช้าวันที่ 11 เวลาเกือบ 4 โมงเช้านะครับ เกือบ 11 นาฬิกาเกือบ 10 นาฬิกา ยังแห้งยาวมาเลยนะครับ รถสามารถเคลื่อนตัวได้ตามปกตินะครับ ผู้ที่เดินทางมาจากขอนแก่น จากภาคอีสานตอนบนมุ่งหน้าจะ เข้ากรุงเทพมหานครตอนนี้เคลื่อนตัวได้ เหมือนปกติเลยนะครับ เหมือนปกติเลยนะเดี๋ยวเราจะลองไปลุ้นดูตลาดเซฟวันดูว่า ขออภัยครับ เราจะไปลุ้นดูตรงตลาดเทิดไทยณตอนนี้นะครับ เกือบ 4 โมงเช้า วันที่ 11 ตุลาคมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองดูตรงจุดนั้น ซึ่งเมื่อวานนี้ ท่วมหนัก เราจะไปดูกันว่ามันตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างนะครับ อีกไม่กี่ ร้อยเมตรก็น่าจะถึงแล้วครับ พบการชะลอตัวนิดหน่อยนะครับ มีชะลอตัวนิดหน่อยเกือบถึงแล้วนะครับ มาสถานการณ์ตอนนี้ มีชะลอตัวนะครับรถชะลอตัว เลนขวาหรือว่าเป็นสาเหตุมาจาก มีจุดกลับรถหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ว่ามีการชะลอตัว ข้างหน้าน่าจะยังขังอยู่นะครับบริเวณจุดนี้ ที่หน้าตลาดเทิดไทยเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดู จอดลงไปดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง น่าจะยังท่วมอยู่นะครับตรงจุดนี้ มีการชะลอตัว ไม่แน่ใจว่าจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ ที่จะผ่านจุดนี้ไปได้ มีรถติด พอสมควรนะครับบริเวณจุดนี้ ก่อนถึงตลาดเทิดไทย ไม่ไกลมากนักนะครับ น่าจะยังมีน้ำขังอยู่รถน่าจะติดยาวพอสมควร Stop ลูก ครับขณะนี้เราอยู่เกือบถึง บริเวณหน้าตลาดเทิดไทยนะครับ ถนนมิตรภาพขามุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานครรถติดทั้งสอง การจราจรติดทั้งสองเลนสี่เลนเลยนะครับขามุ่งหน้าลง กรุงเทพทั้งสองช่องจราจรทั้ง ทางคู่ขนานและทางหลักนะครับรถติด น่าจะ สาเหตุน่าจะน้ำท่วมข้างหน้านะครับ น้ำท่วมข้างหน้าเดี๋ยวเราจะรอไปดูพร้อมๆกันว่าถึง จุดนั้นแล้วน้ำท่วมสูงมากน้อยแค่ไหนนะครับวันนี้เป็นวันที่10 ตุลาคมนะครับเวลาประมาณ เกือบ 10 นาฬิกานะครับณจุดนี้ คิดว่าน่าจะยังมีน้ำท่วมขังข้างหน้านะครับ รถที่วิ่งมาจาก มิตร ขอนแก่นเข้าบายพาส มาบรรจบกันที่มิตรภาพตรงทางแยกปักธงชัยสามารถเคลื่อนตัวได้นะครับ เกือบปกติแต่ว่ามาถึงจุดนี้ต้องชะลอตัวพอสมควรนะครับ ผมแล้วบรรยากาศก็ มีแดดบ้างมีครึ้มบ้าง สลับกันไปก็มีโอกาสที่ฝนจะตกลงมาได้นะครับสำหรับคนที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพ ผมไม่แน่ใจว่าจะแนะนำให้วิ่งตรงไปยัง304ไปเลี้ยวเข้า ขวาเข้าแยก ชัยมงคลเพื่อที่จะไปทะลุออกสูงเนินดีไหมครับลอง วิเคราะห์ดูน่าจะ ไม่ต้องเสียเวลากับรถติดนะครับถ้าไปตรงนู้น ตรงนี้คือติดแต่ว่ายังไม่รู้ว่านานแค่ไหนเพราะว่าตรงสามแยกตรงแยกปักธงชัยนั้นรถเคลื่อนตัวได้เกือบปกตินะครับแต่มาถึงจุดนี้ก็ ชะลอตัวถึงเกือบหยุดนิ่งนะครับ นี่บริเวณข้างหน้าผมก็น่าจะเป็นจุด ของตลาดเทิดไทย เดี๋ยวผมจะลองลงไป ดูสถานการณ์ ข้างหน้าดูนะครับเดี๋ยวจะลงไปลองดูว่าน้ำมันท่วม มากน้อยแค่ไหน นี่มีเจ้าหน้าที่ คอยให้บริการนะครับข้างหน้า มีเปิดไฟ กระพริบไว้ให้ด้วย แต่ว่า รถนั้นตอนนี้เลนในก็ เคลื่อนตัวได้ช้าพอสมควรนะครับเลนคู่ขนาน ครับสถานการณ์หน้าตลาดเทิดไทยตรงนี้ รถยังเคลื่อนตัวได้นะครับน้ำท่วม เลนในนี้ตรงนี้ห้ามผ่านนะครับเลนคู่ขนานบริเวณก่อนถึงตลาดเทิดไทยรถห้ามผ่านนะครับ โดยมีเจ้าหน้าที่เบี่ยงเข้าไปข้างในเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงตรงจุดน้ำท่วมตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันลดลงหรือว่าเพิ่มขึ้นครับพี่
ลดลงครับผม
ลดลงแต่ว่าก็ยังไม่ให้ผ่านรถมัน
ก็รถใหญ่ผ่านได้
อ๋อรถ6ล้อรถ10ล้อ
ครับผม รถใหญ่รถ6 ล้อ 10 ล้อผ่านได้รถยกสูงก็ผ่านได้
รถยกสูงผ่านได้นะครับเลนคู่ขนานหน้าตลาดเทิดไทยมันติดอยู่แล้วประมาณสัก100 เมตรเนาะ
ครับระยะทางประมาณ
ระยะทางประมาณ100 เมตรฝั่งนู้นน้ำเข้าสู่ภาวะปกติหรือยังครับ
ก็เกือบปกติแล้วนะเพราะยังมีน้ำไหลผ่านนิดหน่อยเวลาน้ำมันจะออกไป
อ๋อแต่มันมีจุดนี้จุดเดียว
ครับผมจุดเดียว
แต่ว่าถ้าขนาดนี้ก็ยังพอไปได้นะครับ
ครับได้
ไปได้แต่ว่าชะลอตัวนิดหน่อยเนาะ
ครับ
ครับผม ขอบคุณครับพี่ครับวันนี้ก็สถานการณ์ตอนนี้นะเวลานี้ประมาณเกือบ4 โมงเช้าวันที่ 11 นะครับลดน้ำลดลงเกือบเข้าสู่ภาวะปกติแต่ก็ด้วยที่ปริมาณรถวิ่งเข้า ตัวเมือง นครราช วิ่งเข้ากรุงเทพนะครับจากตัวเมืองนครราชสีมาจาก มิตรภาพบายพาส ก็มี การชะลอตัวตรงจุดนี้เท่านั้นนะครับ บริเวณตลาดเซฟวัน บริเวณตลาดเซฟวันผ่านได้แห้งสนิทครับแต่ว่าจุดนี้ ที่ก่อนถึงตลาดเทิดไทยหรือว่าหน้าตลาดเทิดไทยนะครับ ก็ รถใหญ่ออกได้นะครับรถใหญ่วิ่งได้วิ่งเลนซ้ายได้ตามปกตินะครับรถใหญ่รถยกสูง แต่ว่ารถเล็กรถ ต่ำรถเก๋งควรวิ่งเข้าเลนในทำให้มีการชะลอตัวของจุดนี้นะครับจุดนี้ถึงแม้ว่า วันนี้เมื่อคืนเมื่อเช้าที่ผ่านมาฝนจะไม่ตกนะครับแต่ว่าบรรยากาศตรงนี้ก็ยังมีน้ำท่วมขังอยู่บริเวณทางคู่ขนานมิตรภาพ ตรงหน้าตลาดเทิดไทยนะครับรถสูงวิ่งได้นะครับแต่ว่ารถเล็กรถเก๋งห้ามผ่านตรงทางคู่ขนานต้องเข้าเลนใน ส่วนเลนในนั้นเนื่องจากมีปริมาณรถ หนาแน่นนะครับก็ทำให้มีรถติดสะสมบ้างนะครับแต่ก็ สามารถวิ่งได้นะครับวิ่งได้ เกือบปกติ แต่ว่าด้วยที่ปริมาณรถ เยอะพอสมควร ก็ทำให้เกิดการชะลอตัวนะครับสำหรับคนที่ ผ่านมาจาก บายพาสนะครับวิ่งมาเพื่อที่จะมาบรรจบทาง ถนนมิตรภาพถ้ามาถึงบริเวณแยกปักธงชัยพบว่าการมีการชะลอตัวผมแนะนำ ถ้าต้องการหลีกเลี่ยงเส้น มิตรภาพตรงหน้าตลาดเทิดไทยนะครับถ้ามีรถสะสมไปถึงนู้น ก็ แนะนำให้ใช้วิ่งทาง304ตรงไปเลี้ยวเข้า24หรือว่าเลี้ยวเข้า แยกชัยมงคลเลี้ยวขวาไปโผล่ทาง เลี้ยวขวาแยกชัยมงคลนะครับไป โผล่สูงเนินเลยก็ได้นะครับเพื่อหลีกเลี่ยงตรงนี้เพราะตรงนี้สถานการณ์ณตอนนี้นะครับเวลาประมาณ 4 โมงเช้า ก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับมีรถติดสะสมพอสมควรนะครับ ระยะทางแม้ว่า ทาง เส้นทางมิตรภาพเส้นทางหลัก จะ น้ำแห้งเกือบสนิทแล้วแต่ว่าตรงนี้ บริเวณทางคู่ขนานก็ยังมีน้ำขังอยู่ไปได้เฉพาะรถยกสูงนะครับนี่เป็นสถานการณ์น้ำท่วมถนนมิตรภาพ บริเวณหน้า ตลาดเทิดไทยขามุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานครนะครับณเวลาประมาณ 10 นาฬิกาของวันที่ 11 ตุลาคม 2566 นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีฝนตกลงมายังไงสถานการณ์อาจจะเปลี่ยนไปนะครับนี่เป็นสถานการณ์ณตอนนี้ครับ